ครับ เดี๋ยววันนี้มาดู YANMAR YM หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง มันตัวแรกนะครับที่เปลี่ยนโฉม มันจะจะกลายเป็นสามสูบ นะครับตัวนี้ก็สิบหกแรง อันนี้มามันไม่สวย เพราะว่ามันมีตำหนิที่ว่ามันทับมานะครับ ตรงนี้ก็โดนทับมาก็มาตีใหม่อะไรใหม่นะครับ แต่ราคาก็ราวๆเก้าหมื่นห้าพันก็คือ แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยครับ สามเกียร์ครับ ครับ แบบนี้เลย เก็บงานสีใหม่นะครับ ครับแบบนี้ครับ เก้าหมื่นห้าพัน ทำสีเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง กรองไซตัวนี้จะไม่มีกรองไฮดรอลิกนะครับแต่จะเป็นกรองไซอยู่ข้างใน ที่ด้านซ้ายล่าง นะครับเกียร์กับไฮดรอลิก จะเป็นกรองไซ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนน้ำมัน เจ็ดแปดแปดสี่แล้วก็ล้างกรอง ไฮดรอลิกให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็จะอยู่สิบหกแรงสองเพลา พร้อมหางตัดหญ้าใหม่ ของ ซี เอส นะครับ ตัวหนานะครับสกีปรับได้สามระดับครับ ครับ ครับตัวนี้ แบบนี้เลยมันเป็นเครื่องไดเรกแล้วนะครับ มันเป็นเครื่องไดเรกแล้วก็คือว่าไม่ต้องเผาหัว พี่สตาร์ทได้เลย นะเร่งไว้แล้วก็สตาร์ทได้เลย ได้เลยเร่งได้เลยก็คือว่า เดี๋ยวผมลองดับ คือคือไม่ต้องเผาหัว แล้วมาไม่ต้องเผาหัว ครับตามนั้นเลย ก็พอได้ ก็ วิดีโอมีสามระดับนะ คันนู้นครับวิดีโอมีสามระดับ ครับมีสามระดับแล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวนี้ปลดโฟนะครับว่าเข้าโฟก็กดลงมาโอเคแล้วก็มีกันฟรีครับแล้วก็มี low high โอเคตามนั้น ง่ายๆ ไฟหน้าก็ติด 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 ครับ อ่าเดี๋ยวดู ของเพมาดูนี่หน่อย เครื่องดีไม่มีไอครับเครื่องดีไม่มีไอ ครับเครื่องดีไม่มีไอ โอเคเอาแบบเดิมๆอย่างนี้เลยเอาเดิมๆแบบนี้เลย ครับ เครื่องสามตู้แบบนี้เลย ฝากไว้คันครับ กับ YANMAR วาย เอ็ม หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง ดี ครับ ขับสี่ครับสองเพลา นะในราคา เก้าหมื่น ห้าพัน บาทครับ แบบสวยๆแบบนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลย สวยแบบนี้เลยครับ สวยแบบนี้เลยพวงมาลัยเบานะ พวงมาลัยไม่หนักนะ พวงมาลัยไม่หนักครับ อ่า ดูพวงมาลัยดูพวงมาลัยนะ พวงมาลัยนะนิ้วเดียวนะ ไม่หนักนะครับไม่หนัก พวงมาลัยไม่หนัก ควงได้เลยนะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยครับปิดๆแบบนี้เลยโอเคฝากไว้คันครับคันนี้ กับยันมานะครับ ไปท่อสวยๆสีแจ่มแจ่มแดงเฟอร์รารี่ครับฝากไว้กัน ขอบคุณครับ